สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องกิ่งเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กิ่งพาทุกท่านมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่ 2 นะคะ วันนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือกิ่งจะมาอัปเดตตัวสต็อกอีโคคาร์นะคะ ที่มีอยู่ณสาขา 2 ตอนนี้นะคะ ของเรานะคะก็จะมีรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดพลังงานรถเล็กสเปคแบบว่าใช้งานง่าย ๆนะคะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันในช่องเพชรยนต์นี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL คันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 นะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 14,000 โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะของเราอ่ะสามารถจัดยอดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์หรือว่าอยากจะผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยก็ได้นะคะ คันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ใช้งานน้อยนะคะ เทียบเท่ากับเหมือนออกรถมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเพราะรถทุกคันที่เรานำเข้ามาเนี่ย คัดเกรดมาให้ทุกคันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่คันแรกนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เขาก็จะเป็นตัวที่ปรับโฉมมาใหม่นะคะ เป็นรถปี 2021 ตัวกระจังด้านหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนมานะคะ กระจังด้านหน้าก็จะออกรูปทรงแบบรังผึ้งนะคะสำหรับคันนี้มีช่องระบายความร้อนนะคะ เป็นช่องๆได้เป็นอย่างดีเลย โลโก้ต่างๆนะคะ ก็อยู่ในคุณภาพที่สมบูรณ์นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานหรือว่าเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวไฟต่างๆ ก็เป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดเลย เป็นไฟ multi reflector นะคะ ชุดโคมไฟก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ daytime running มาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ daylight นั่นเอง เพื่อเพิ่มความ สว่างนะคะในการใช้งานนะคะ ตอนกลางคืน รายละเอียดตัวรถคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะคะ สามารถ เปิดประตูรถ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้ากุญแจอยู่ใกล้มือนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในรัศมีที่เขาสามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Suzuki Swift ปี 2021 คันนี้นะคะ ภายในนี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ รถไม่ได้เล็กจนเกินไป หรือว่าไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ ก็พอดีสำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถ Eco Car ที่เป็นที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นที่ต้องการในท้องตลาดนะคะคันนี้ก็คนใช้เยอะเหมือนกัน ถัดมานะคะสำหรับคันนี้ Eco Car เช่นเดียวกันนะคะ หลายท่านก็จะสังเกตว่าโตโยต้ายาริสนะคะเป็น Eco Car จริงหรอนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 นะคะ เป็นตัว S Sport นะคะ เครื่อง1,200เบนซินแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้อ่ะก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถสีขาวมุกได้ไปสวยๆเลย รถปี 2021 เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ระยะการใช้งานอยู่ที่ 28,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ก็ได้มาพร้อมกับตัวออปชั่นสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ได้ผ่อนนานถึง 84 งวดเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะออปชั่นเสริมที่เขาเพิ่มมานะคะ ลูกเล่นการดีไซน์อ่ะตัวกระจกเขาก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาด้านข้างนะคะ ตัวรถเป็นสีขาว กระจกเป็นสีดำถือว่าตัดกันได้ลงตัวเลยนะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เป็น FC Toyota Yaris อยู่แล้วนะคะ ของเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีทีมงานคอย support ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะอ่ะ ส่วนคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็น Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2019 นะคะ รถปี 2019 เลยนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ ระยะการใช้งานเนี่ย 37,000 โลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาท ใช้งานง่ายนะคะ คันนี้เป็นรถคันเล็กๆ สเปคแบบว่า ใช้งานคล่องตัวนะคะ ประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานด้วยนะคะ น้องนักศึกษาจบใหม่หรือว่า พนักงานบริษัทเนาะที่ต้องการใช้รถหรือว่าอยากได้รถที่ราคาไม่สูงมากนะคะ ของเราก็มีคอย support ลูกค้าเช่นเดียวกัน เป็นรถสีดำนะคะ ได้เป็นรถโครงสร้างดีๆ สวยๆ แบบนี้เลย เพียงราคา 325,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเรานะคะสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ เกษตรกรหรือว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็น Nissan March 1.2e ปี 2019 นะคะกิ่งก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่สนใจอ่ะเดี๋ยวพาชมภายในคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ รถราคาประมาณนี้จะมีออปชันอะไรให้บ้างนะคะเนี่ยดูได้เลยนะคะ พอเราเข้ามานั่งนะ จะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ไม่ได้แคบเลย เขาก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะตัวโตๆฟูๆแบบนี้เลย รูปทรงการดีไซน์ของเขาก็ค่อนข้างสวยงามนะคะมีลายตารางหมักฮอตนะคะ เป็นเบาะสีดำข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะเขาก็จะเพิ่ม ช่วยระบายความร้อนนะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย เวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี้ย มันก็จะ ดูผ่อนคลายนะคะ ดูไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้าเนาะ ในรูป เครื่องเล่นต่างๆนะคะคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องเล่นวิทยุที่สามารถ ใช้ในโหมด FM AM ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวเครื่องเสียงนะคะตัวแผ่น CD ก็ได้เช่นเดียวกัน ระบบแอร์อะไรต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวปรับแอร์ปรับโหมดต่างๆนะคะ ก็ปรับได้ตามปกตินะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้พร้อมใช้งานขับง่ายนะคะ ขับง่ายเลย นะคะ ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ก็ถือว่า คันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ ใช้งานง่าย ๆ เอาไปใช้จ่ายตลาดนะคะ หรือว่ารับส่งลูกๆนะคะ น้องนักเรียนนะคะ ก็ได้เลยราคาไม่แพงด้วย ผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ รถปีใหม่ของเราผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,200ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เขาก็จะมีช่องเก็บสัมภาระมาให้นะคะ พื้นที่ด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ พื้นที่กว้างเลย ใช้ของวางของเนี่ย พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ย้ำกันอีกทีราคาไม่แรงวันนี้กิ่งจะพามาดูรถอีโคคาร์นะคะ สายประหยัดพลังงานนะคะ ต้อง อีโคคาร์ของเราเลย มาดูคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้จะเป็นนิสสันอเมร่า 1.2e ปี 2019 นะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 359,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะระยะการใช้งานอยู่ที่ 70,000 โลนะคะ เป็นรถสีดำนะคะอเมร่าคันนี้จริงๆรถตัวนิสสันอเมร่าเนี่ยก็เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าของเรานี่ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนิสสันอเมร่านะคะ เป็นเครื่อง1,200เบนซินรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เห็นราคาถูกแบบนี้นะคะ เอ๊ะรถติดแก๊สมาหรือเปล่านะคะ ไม่มีนะคะ ของเรานี่เบนซินแท้เลยนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สการันตีได้เลย นี่เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ เนี่ยรถไม่มีชนนะคะ ไม่เคยชนมา ไม่มีประวัติเสียสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ประวัติเป็นมายังไงนะคะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะ ของเราข้อดีของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ รถที่เรานำเข้ามาเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะรถเอาไปทำอะไรมา ได้รถมาจากไหนราคาถึงได้ถูกนะคะ ของเราเนี่ยเป็น dealer ใหญ่นะคะเราก็จะได้ใน rate ราคาที่พิเศษหน่อยนะคะ ก็ สามารถตรวจสอบได้นะคะ รถของเรานี่ตรวจสอบได้ทุกคันเลย คันนี้เขาก็จะมาพร้อมตัวสเกิร์ตนะคะ มีสเกิร์ตติดมาให้พร้อมนะคะ พร้อมใช้งานเลย ล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กสวยๆนะคะ อัลลอยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิมนะ ไม่ได้ใส่เพิ่มมานะคะ ได้เป็นยางปี 2019 นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถเลย แต่ว่าดอกยางนี่เหลือแน่นๆเลยนะคะ นะคันนี้ก็มาพร้อมกับตัว เซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้าย นะคะสำหรับคันไหนที่ท่านไหนที่แบบว่าขับรถยังไม่ค่อยคล่องเนาะในเมืองอย่างเงี้ยกลัวแบบว่าพื้นที่แคบๆของเราก็มีตัว เซ็นเซอร์เตือนให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าใช้งานเนี่ย ค่อนข้างครบเลยนะคะ ครบเลย อ่ะมาดูคันนี้กันบ้างนะคะ ที่ผ่านๆมานะคะ ของเราก็จะมีทั้งSuzuki Swift นะคะ Toyota Yaris หรือว่าจะเป็นตัว Nissan March Almera ต่างๆ Nissan Note เราก็มีนะคะ ตัว Nissan Note คันนี้จะเป็นสีแดงสวยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแท้สีเดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะ ของเรานี่ไม่ได้เคยไปกลับสีหรือว่าเอาไปทำสีมานะคะ อันนี้ก็เป็นสีเดิมๆของเขาเลยนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Nissan Note 1.2V ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะคะ อ่ะสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Nissan Note พื้นที่ใช้สอยนี่ค่อนข้างกว้างนะคะ ตามสไตล์ของที่Nissan Note เลยเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ อ่ะคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ จัดยอดได้เต็มเช่นเดียวกันนะคะ จัดยอดได้เต็มเลย คันนี้เขามาโหตัวไฟนะคะ ตัวไฟเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้พร้อมเลยนะคะ ตัวไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันก็ถือว่า สวยงามเลยนะคะ การดีไซน์รุ่นนี้ที่เขาทำออกมานี่ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้าเขาก็จะมี detail ช่องระบายความร้อนต่างๆนะคะ โลโก้ของนิสสันเนี่ย ก็ติดอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวนิสสันโนตเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเป็นสีแดงด้วยนะคะ จะบอกว่าสีแดงเนี่ย คนก็นิยมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นสีแดงที่แบบว่าสีสดนะคะ สีสวยนะคะ สีสวยเลย เขาก็จะมาเป็นตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้ล้อแม็กเดิมแท้จากทางโรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กจากโรงงาน ดอกยางนี่เหลือแน่น ๆนะคะ ได้เป็นยางแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะจะบอกว่าสาขา 2 ของเรานะคะ ก็จะมีนิสสันโนตอยู่ด้วยกัน 2 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีสีบรอนซ์ด้วย เดี๋ยวพาไปรับชมสีบรอนซ์กัน จะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะอ่ะเดี๋ยวตามมาเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ หรือว่าสนใจ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ติดปัญหาตรงไหนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็ติดต่อมาได้เลยของเรามีทีมงาน support ให้อ่ะอย่างที่แจ้งไปนะคะ ของเรามีสีแดงแล้วเนาะอันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น 1.2 นะคะ 1.2V ปี 2019 เช่นเดียวกัน แต่ว่าคันนี้ระยะการใช้งานอยู่ที่ 88,000 โลนะคะ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน ก็มีตัวเลือกให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบรถสีแดงหรือว่าสำหรับใครที่ชอบสีแบบว่า standard สีพื้นฐานทั่วไปนะคะ สีบรอนซ์ใช้งานเรียบๆง่าย ๆนะคะ ของเราก็มีเนี่ยรายละเอียดตัวด้านหน้านะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ เป็นโฉมเดียวกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ ช่องระบายความร้อนต่างๆอ่ะเดี๋ยวพามารับชมด้านในคันนี้กันบ้างนะคะ รายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ของเขาก็จะมีเป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าตัวโตๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายของเขาก็ดีไซน์ออกมาให้ตรงรุ่นกับตัว Nissan Note นะคะ เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับ Nissan Note นะคะ ในช่องเครื่องเล่นต่างๆนะคะเขาก็จะอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะคะ เครื่องเล่นโหมดต่างๆนะคะ ใส่แผ่น CD FM AM ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์เขาจะมาพร้อมกับแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้ให้พร้อมเลย มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารด้านหลังเห็นไหมเอกลักษณ์ของ Nissan Note อ่ะเขาจะเป็นรถที่พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ พื้นที่นี่กว้างมากๆนะคะ นั่งนี่แบบว่าไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอนนะคะ เหยียดขาอะไรได้ ตามปกติเลยนะคะ ก็ได้เป็นพื้นที่กว้างๆเลย ตัวเบาะนะคะก็สามารถพับได้นะคะ พับลงมาได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้พื้นที่ใช้สอยที่มันเยอะๆเนาะอยากได้แบบว่าเอาไว้เก็บของหรือว่าเอาไปจ่ายตลาดซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็พับเบาะมาได้นะคะ อ่ะโอเค ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตรายละเอียดคร่าวๆนะคะสำหรับรถ Eco Car สต็อกสาขา 2 ของเรานะคะ ก็มีรถอยู่ให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าหลายท่านแน่นอน เพราะว่าของเราอ่ะมีรถที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ชอบรถ ซีดานทั่วไปนะคะ รถเก๋ง4ประตู หรือว่าจะอยากได้รถแฮชแบ็ก5ประตู แต่ว่าอยากได้เป็นเครื่อง Eco Car นะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกิ่งเพชรยนต์แล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ของเราได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ